14 วันไม่พอใจเปลี่ยนรถได้เงื่อนไขไหนบ้างคะเฮียเทพนะครับทุกเงื่อนไขเลยครับพี่พี่เอารถสีขาวไปเขาบอกแม่บอกอยากได้สีดำพี่เปลี่ยนได้เลยพี่เอารถกระบะไปแม่บอกอยากได้รถเก๋งเปลี่ยนได้เลยพี่ไม่ต้องมาบ่นว่ารถผมไม่ดีแค่พี่บอกว่ากูจะเปลี่ยนอะเปลี่ยนให้เลยครับพี่มีเงื่อนไขเดียวครับพี่ที่พี่ต้องให้ผมคือพี่ต้องออกค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนรถเองเท่านั้นครับพี่ไม่เยอะครับพี่ประมาณสัก 8,000 7,000 ก็จะมีค่าโอนใช่ไหมโอนไปแล้วเป็นธนาคารก็ขอโอนกลับมาเป็นชื่อเราแล้วก็คันใหม่จะต้องโอนไปที่ธนาคารใหม่เงี้ยพี่ประกันก็อาจจะทำยกเลิกได้เสียสัก 2-3 พันถ้าประกันชั้น1ก็ 4-5 พันบวกกับค่าโอนถ้าประกันชั้น2บวกมัน 9,000 ใช่ไหมล่ะสมมติเขาขอยกเลิกประกันเขาบอกขอค่าส่วนต่าง 2,000 อ่ะพี่ก็ทดไว้ 2,000 โอนไปโอนกลับครั้งละ 3,000 2,000 ก็ 8,000 8,000 พี่จ่ายผม 8,000 เฮียหนูไม่เอาอ่ะไม่ถูกโฉลกไม่อยากได้คันนี้ละหนูจะเอาคันอื่นหนูจะเอาคันนี้พอผ่อน 3,000 คันนี้ผ่อน 4,000 หนูไม่อยากได้ละหนูจะผ่อน 3,000 หนูอยากได้ D-Max หนูอยากได้ผ่อนเป็นแสนไม่มีปัญหาไม่ต้องทะเลาะกันขอแค่คุณยังเป็นลูกค้าแสงอรุณอยู่อยากจะทำอะไรก็ทำของผมชัดเจนอยู่แล้วครับใจแลกใจนะพี่นะผ่อนเท่าไหร่เท่านั้น14 วันไม่พอใจเปลี่ยนรถได้แต่ต้องคิดตังค์จริงๆเพราะว่าไม่อย่างนั้นผมจะเจอปัญหาวุ่นวายไปหมดว่าเอาคันนี้ไม่ถูกใจเอาคันนั้นไม่ถูกใจนะครับ